สอนรับดาบปีศาจสีม่วงดำสุดเท่มันจะอยู่ด้านข้างของเรานะคะน้องๆไม่มีไปได้แล้วนะคะใครที่ชอบสะสมดาบและเขาแจกเพียงแค่ สี่พัน ชิ้นเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยนะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะไปดูกันเลย พอน้องๆเข้ามาน้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะให้กดเขาฟรี ยู จี ซี นะคะแล้วน้องๆก็จะเห็นว่าของชิ้นนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เหรียญสีส้มในการแลกค่ะทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะซึ่งวันหนึ่งเขาจะจำกัดให้น้องๆนะคะรับเหรียญได้แค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนั่นหมายความว่าน้องๆต้องเล่นสี่วันเกือบห้าวันเลยนะคะในการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเหรียญส้มต้องรับยังไงบ้างน้องๆเห็นกล่องด้านบนสีแดงไหมให้น้องๆดูเวลานับถอยหลัง cooldown ก็กดรับของฟรีไปได้เลยนะคะมันจะมีแบบเออหนึ่งนาทีแรกหนึ่งเหรียญนะคะต่อไปหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญสอง สาม สี่ ห้าเหรียญนะคะน้องๆก็ดูไปว่าตัวเองเนี่ยเล่นมากี่นาทีแล้วก็กดรับเหรียญไปตามที่เขาบอกนับถอยหลัง cooldown เลยแล้วก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะคะในการที่น้องๆจะได้เหรียญสีส้มนั่นก็คือการเปิดหีบค่ะการเปิดหีบเนี่ยหีบจะอยู่ด้านล่างของเรานะคะน้องๆน้องๆก็ทำการเปิดสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะได้นะคะหากน้องๆเนี่ยกล่องหรือหีบหมดนะคะน้องๆหันไปจะมีประตูสีฟ้าให้เราไปตีบอส dungeon นะคะเมื่อเราตีไปจนจบนะคะน้องๆเราก็จะได้กล่องมาเยอะแยะเลยนะคะก็เอามาเปิดต่อนะให้ได้เหรียญส้มเยอะๆเลยใครที่อยากได้แนะนำให้รีบทำตอนนี้นะคะเพราะเราจะต้องทำทั้งหมด สี่ห้า วันเลยแหละ